ในช่วงนี้เองนะครับฟุตบอลฤดูกาลใหม่ที่จะถึงก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับแน่นอนครับว่าข่าวเรื่องของการย้ายทีมช่วงนี้เนี่ยก็จะน่าสนใจเป็นพิเศษครับซึ่งก็มีหนึ่งการย้ายทีมครับผมที่เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยต่างให้ความสนใจครับนั่นก็คือในรายของจูเลียน อัลวาเรซนะครับก็เดี๋ยววันนี้ครับขุดกระแสเนี่ยเราจะพาไปทำความรู้จักกับจูเลียน อัลวาเรซกันนะครับ จากทักษะที่เขาเล่นฟุตบอลเก่งเกินวัยนะครับเลี้ยงบอลเก่งจนเหมือนมีหลายขาเนี่ยเลยทำให้พี่ชายของเขาครับได้ตั้งฉายาเขาไว้ว่าเอลอารานิต้าหรือไอ้แมงมุมครับซึ่งนั่นก็คือต้นกำเนิดของสไปเดอร์แมนอัลวาเรซและท่าประจำตัวของเขาก็คือท่ายิงใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันครับล่าสุดครับแอตเลติโกมาดริดได้เป็นทีมที่ซื้อตัวจูเลียนอัลวาเรซไปร่วมทีมนะครับถึงขนาดที่ว่าอยากเปิดตัวจัดครับเพจสโมสร Official เลยนะครับก็ได้ทำภาพนี้ขึ้นมาครับก็ให้เหตุผลนะครับว่าตอนนี้ทีมงานกราฟิกเนี่ยได้ลาหยุดกันอยู่ครับก็เลยไม่มีใครทำภาพนะก็ไม่แน่ใจว่าให้ใครทำขึ้นมาแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกขบขันกันไปนะครับก็สำหรับแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมดังจากศึกลาลิก้าสเปนครับก็ประกาศยืนยันคว้าตัวยูเลียน อัลวาเรซเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยสัญญายาวถึง6ปีหรือจนถึงกลางปี 2030 เลยนะครับโดยเจ้าตัวครับจะสวมเสื้อหมายเลขเบอร์ 19 ลงสนามในศึกลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ครับและอาจจะได้ประเดิมสนามในเกมที่ตาหมีจะบุกไปเยือนบียาร์เรอัลในวันจันทร์ที่ 19 สิงหานี้ก็ได้นะครับโดยเขาจะยืนกองหน้าตัวเป้าคู่กับอเล็กซานเดอร์ซาลอตนะครับซึ่งเป็นกองหน้าแบบปักหลักครับเล่นลูกกลางอากาศได้และซึ่งหากจับคู่กันเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวครับอีกทั้งทางแอตเลติโกมาดริดนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นกองหน้าอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเฟร์นันโด ตอเรส ลุยส์ ซัวเรส ดาวิด บิยา เดโก้ คอสตา และอีกหลายๆคนมากมายนะครับส่วนค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้สื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าน่าจะอยู่ราวๆที่ 75 ล้านยูโรครับบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขส่วนต่างอีก 20 ล้านยูโรคร่าวๆก็คือ 95 ล้านยูโรนั่นเองครับโดยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวจูเลียน อัลวาเรซจากลิเวอร์เพลทมานั้นเขามีค่าตัวเพียงแค่ 14 ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับและนี่ยังเป็นดีลการขายนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับหลังสถิติเก่าที่เกิดขึ้นก็คือการปล่อยเฟอร์ราน ตอเรสให้กับบาร์เซโลนาด้วยเงิน 55 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 ครับ ในช่วงเวลาของแมนซิตี้นั้นนักเตะวัย 24 ปีครับลงสนามให้แมนซิตี้ไป 103 นัดทุกรายการทำได้ 36 ประตูและช่วยให้ซิตี้คว้าถึง 6 ถ้วยรางวัลครับโดยยูเรวาเลสกองหน้า ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 24 ปีนั้นนะครับแสดงท่าทีครับที่ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตลอดซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการโอกาสในการลงสนามมากกว่าเดิมครับหลังจากที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะตกเป็นตัวสำรองซะมากกว่าครับเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอยากจะลงเล่นเกมสำคัญสำคัญมากกว่านี้ครับแต่แน่นอนครับว่าในมุมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของแมนซิตี้นั้นก็เลือกให้มือหนึ่งอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ได้ลงสนามครับถ้าไม่มีโทษแบนหรือการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยชูเรวาเลสอาจจะต้องได้พักยาวๆไปเลยแหละนะครับอัลวาเรซครับได้พูดถึงช่วงเวลา 2 ปีกับซิตี้เอาไว้ว่า วันนี้ผมต้องบอกลาสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้ครับด้วยอารมณ์และความรู้สึกมากมายที่เกิดขึ้นนี่เป็น 2 ปีที่พิเศษมาก ในช่วงเวลานี้ผมเติบโตและเรียนรู้มากมายครับทั้งในฐานะผู้เล่นและฐานะบุคคลหนึ่งครับถึงผู้อำนวยการและสตาฟทุกคนผมขอขอบคุณสำหรับความเชื่อมั่นและทุกการสนับสนุนของคุณครับคำสอนและวิสัยทัศน์ต่างๆ จะช่วยให้ผมพัฒนามากยิ่งขึ้นครับถึงเพื่อนร่วมทีมของผมครับขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เรามีร่วมกันสำหรับความพยายามและความทุ่มเทในทุกการฝึกซ้อม และทุกเกมที่ลงเล่น ผมได้เรียนรู้มากมายจากพวกคุณ ความทรงจำและมิตรภาพของเราจะคงอยู่ตลอดไปครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับอำลาของจูเลียน อัลวาเรซครับหลังจากนี้ครับเราก็ต้องมาคอยติดตามครับว่าจูเลียน อัลวาเรซกับสโมสรใหม่อย่างแอตเลติโกมาดริดนั้นนะครับเขาจะไปได้ดีขนาดไหนครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับจูเลียน อัลวาเรซกันด้วยแล้วกันครับผมก็สำหรับท่านไหนนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับพวกเราทีมงาน 90นาทีเป็นกำลังใจให้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับ EP หน้าจะมีเรื่องไหนมาฝากกันรอติดตามได้เลยครับ